สวัสดีครับ การแข่งขันเทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์ไฟนอลที่กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย เป็นการแข่งขันรายการสุดท้ายของปี ซึ่งคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสิบหก ของโลกในแต่ละรุ่นนะครับ มาเข้าร่วมในการแข่งขัน ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง เทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ มือวางอันดับหนึ่งของรายการ และเป็นนักเทควันโดของไทยคนเดียวที่ได้เข้าแข่งขันในรายการนี้ โดยในรอบรองชนะเลิศก็สามารถล้างแค้น ดานิล่า เปาโล ซูซา แชมป์โลกคนล่าสุดจากเม็กซิโกไปได้ สองต่อศูนย์ ยก ส่วนในรอบชิงชนะเลิศ น้องเทนนิส พาณิภัค ลงสนามพบกับเมอร์ฟ ดินเซล นักเทควันโดจากตุรกี ผลปรากฏว่าน้องเทนนิสเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ ยก เก้าต่อสาม เก้าต่อศูนย์ คว้าแชมป์ได้สำเร็จ สำหรับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ถือเป็นแชมป์ที่ สี่สิบห้า ของน้องเทนนิส เอ่อ ถ้าอยากรู้ว่ามีแชมป์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในรายละเอียดคลิปนะครับ โดยปีนี้นะครับ น้องเทนนิสคว้ามาได้ถึง ห้า แชมป์นะครับ ก็มี แชมป์ที่หนึ่งนะครับ เหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนาม แชมป์ที่สองนะครับ เวิลด์กรังด์ปรีซ์ปารีสที่ประเทศฝรั่งเศส แชมป์ที่สามนะครับ แชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์แมนเชสเตอร์ที่ประเทศอังกฤษ แชมป์ที่สี่นะครับ แชมป์สเปนิชโอเพ่น แชมป์ที่ห้านะครับ แชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์ไฟนอลริยาดที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะครับ สำหรับน้องเทนนิสนะครับ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม